ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องกันประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์แนวชายแดนยังคงระอุและมีอัปเดตความคืบหน้าโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานครับที่วันนี้พี่ใหญ่ของเรามาแล้วครับกับการสลายการชุมนุมก็คือรถจีโน่เป็นรถฉีดน้ำแรงดันสูงที่ไกลถึงหกสิบห้าเมตรเหมาะเป็นอย่างยิ่งที่จะเอามาปราบเขมรรวมถึงยังมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับกองทัพภาคที่สองครับเจออีกแล้วพบอีกแล้วกับทุ่นระเบิดอีกสี่ทุ่นครับพร้อมกับมีกับดักโรยตะปูไว้เกลื่อนเลยและก็ยังมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสิ่งที่ไทยเรานั้นยื่นคำขาดออกไปครับว่าเขมรไม่ออกภายในสิบตุลาจะเจอดีอย่างแน่นอนขณะเดียวกันแนวชายแดนก็ยังหนีตายอย่างต่อเนื่องกับชาวเขมรหลายกลุ่มโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับเดี๋ยวเริ่มจากสถานการณ์แนวชายแดนล่าสุดของไทยเรากันก่อนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าอัปเดตออกมาปัจจุบันตอนนี้นะครับกัมพูชาก็ยังมีความเคลื่อนไหวทยอยรวมตัวกันแนวเขตรั้วชายแดนบ้านหนองยาแก้วซึ่งก็มีทั้งชายฉกรรจ์ผู้หญิงผู้สูงอายุและก็เด็กรวมไปถึงทหารกัมพูชาครับที่ยังออกหน้าอย่างต่อเนื่องโดยบรรยากาศล่าสุดในตอนนี้นะครับก็มีการตรวจพบว่าชาวกัมพูชานั้นทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะรวมตัวกันบริเวณแนวสแลนสีดำและรั้วลวดหนามซึ่งกลุ่มที่เดินทางมาครับก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เดินทางมาบริเวณบ้านหนองยาแก้วเลยจากสื่อของเขมรเองก็ได้มีการเผยแพร่ภาพข่าวว่านายอูมเรียตายผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตยเมียนเจยได้พาสื่อต่างชาติเข้าพื้นที่บริเวณแนวรั้วลวดหนามจุดเดียวกับที่สื่อมวลชนไทยเดินทางไปเมื่อวานนี้ก็เริ่มที่จะเดินทางทยอยกันมามากขึ้นแต่ว่าวันนี้เท่าที่มีรายงานมาก็พบเด็กกับผู้หญิงกับคนแก่มามากขึ้นเป็นพิเศษก็เหมือนเป็นการเรียกร้องเพราะว่าเขมรนั้นมีการเชิญสื่อออกมาเยอะมากซึ่งในบริเวณพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนั้นตอนนี้กองกำลังไทยของเราครับตึงกำลังอยู่ทุกจุดแนวเลยเพื่อป้องกันไม่ให้ชาวกัมพูชาลุกล้ำและก็ใช้ไม้ตีลวดหนามได้ซึ่งทางจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็ได้มีการชี้แจงออกมาว่าหากชาวกัมพูชาทำผิดกฎหมายอีกทั้งการตีรั้วลวดหนามการทำลายหรือว่าการขโมยก็จะมีความผิดตามกฎหมายและทางไทยเราครับจะดำเนินคดีอย่างเคร่งครัดซึ่งก็ยังมีแหล่งข่าวด้านความมั่นคงก็มีการเปิดเผยออกมาเช่นเดียวกันครับว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยที่ทั้งกลุ่มชาวบ้านและทหารกัมพูชานั้นบางส่วนจะแอบซุ่มกระจายกำลังตามบริเวณแนวป่าและพื้นที่สูงบริเวณแนวชายแดนเพื่อที่จะคอยสังเกตการความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยก็ถือว่าเป็นยุทธวิธีที่ถูกมักใช้ในการกดดันและก็ตรวจสอบท่าทีของกำลังพลไทยด้วยสำหรับสิ่งที่เขมรทำอยู่นี้นะครับกำลังไทยเราก็แน่นอนแหละตึงตลอดแนวรั้วลวดหนามเลยเพราะต้องอยู่ในจุดที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่จุดสำคัญแล้วเขมรอาจจะลักลอบขโมยส่วนใหญ่ก็ชอบขโมยกันอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่รอบบ้านหนองยาแก้วเนี่ยเขมรก็จะมาเยอะเป็นพิเศษนอกจากตอนนี้ในบริเวณหมู่บ้านที่เรากั้นรั้วกั้นแสลมดำก็ค่อนข้างไม่มีอะไร แต่บ้านหนองยาแก้วเนี่ยมันยังเห็นหน้ากันอยู่นะครับคือเราไม่ได้กั้นสแลมดำกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่หนึ่งก็พร้อมจัดกำลังลาดตระเวนแบบเข้มงวดด้วยเพื่อที่จะเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ในทุกช่วงเวลาและนอกจากนี้ครับก็ยังได้จัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังจากภาพถ่ายทางอากาศเพื่อวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันครับอัปเดตล่าสุดอีกแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ไทยเราได้เคลื่อนย้ายรถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือว่ารถจีโน่ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญมากๆที่ใช้ในการควบคุมฝูงชนมาประจำการบริเวณบ้านหนองยาแก้วแล้วโดยการนำรถจีโน่เข้ามาเดอร์บดี้ครั้งนี้ครับก็เรียกว่าเขมรลุกฮือแตกฮือกันเลยนะเพราะถือว่าเป็นมาตรการเชิงป้องกันของไทยเราแบบที่เอาอยู่แน่นอนกับเขมรซึ่งตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคงตึงเครียดอยู่ชาวเขมรก็มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเป็นระยะใกล้กับแนวเขตชายแดนสร้างความกังวลว่าอาจจะเกิดการปะทะหรือว่าเหตุรุนแรงขึ้นมาซึ่งฝั่งไทยเราก็จำเป็นต้องเพิ่มศักยภาพในการควบคุมพื้นที่โดยจัดเตรียมทั้งกำลังพลอุปกรณ์และก็ยานพาหนะไว้รองรับทุกสถานการณ์แล้วอย่างที่บอกครับวันนี้ชายฉกรรจ์เนี่ยก็มีบ้างแบบประปรายแต่ไม่ได้มีการถือไม้เหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหถือไม้กันเสร็จสับแต่ว่าวันนี้เขมรเล่นละครอีกแบบหนึ่งนะครับก็เป็นการเล่นแบบที่ว่าเอาเด็กเอาคนแก่เอาผู้หญิงมาออกหน้าแทนเพราะได้เชิญสื่อมาค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วส่วนใหญ่เป็นสื่อต่างประเทศแต่ก็มีอยู่สื่อหนึ่งที่ทางกัมพูชาอ้างว่าได้พานักข่าวต่างประเทศลงพื้นที่บ้านหนองยาแก้วเมื่อวานนะครับแล้วก็มีจัดการท่าทางถ่ายรูปถ่ายยกมือถ่ายป้องกันแต่ว่าล่าสุดมีการเช็คออกมาครับปรากฏว่าฝรั่งที่มีแววว่าจะเป็นสื่อต่างประเทศกลายเป็นว่าอาศัยอยู่ในกรุงพนมเปญครับและก็เป็นนักข่าวภาษาอังกฤษของสำนักข่าวของเขมรเองซึ่งไม่ใช่นักข่าวต่างประเทศแต่อย่างใดเป็นเขมรที่จ้างมาทำรอบนี้โป๊ะแตกอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่ก่อนหน้านี้โป๊ะแตกไปแล้วกับนายไมคอนอัมฟาโรที่บอกว่าเป็นนักข่าวจากอเมริกาก็โป๊ะแตกไปหลังจากโดนเราแฉรอบนี้ก็โดนเราแฉอีกว่าเขมรจ้างชาวต่างชาติมาเป็นนักข่าวบวกกับล่าสุดนั้นมีรายงานออกมาครับผู้ว่าสระแก้วได้ขีดเส้นตาย deadline สิบ ตุลาคมสั่งผู้ว่าบันเตยมีเจยนั้นให้ส่งแผนอพยพมาด้วยถ้าเกิดไม่ส่งแผนมาเราก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดอันนี้เราเป็นการชี้แจงแบบเป็นทางการแล้วนะครับให้กับผู้ว่าบันเตยมีเจยรู้ว่าเราจะเอาจริงแล้วนะตอนนี้คุณก็ต้องทำแผนอพยพมาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันนะครับผู้ว่าบันเตยเมเจยหรือว่าผู้ว่ากัมพูชาก็ได้ออกมาแถลงการสี่ข้อให้ไทยเราทำตามนะบอกว่าขอให้คงสภาพเดิมเคารพข้อตกลงหยุดยิงและก็เปิดทางให้ชาวกัมพูชากลับเข้าพื้นที่บ้านเรือนเดิมและรื้อถอนสิ่งกีดขวางและก็ขอให้ไทยเรางดการสร้างรั้วออกเอกสารสิทธิ์หรือว่าทำลายทรัพย์สินในพื้นที่ซึ่งยังรวมถึงอยากส่งต่อเรื่องนี้เนี่ยไปยัง จี บี ซี หรือว่า เจ บี ซี แต่ว่าฝั่งไทยเราผู้ว่าสระแก้วนะครับก็ขีดเส้นตายเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าเขมรจะออกมาพูดอย่างไรก็ตามเราก็จะขีดเส้นแดงสิบวันครับให้กัมพูชานั้นส่งแผนอพยพประชาชนที่ลุกล้ำออกจากพื้นที่พิพาทโดยทันทีและก็ต้องทำให้เสร็จก่อนการประชุม จี บี ซี หรือว่าวันที่สิบตุลาคมนี้ส่วนข้อที่สองที่เราเสนอไปครับก็คือหากกัมพูชาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงแปดข้อที่เราเสนอไปก่อนหน้านี้จะถูกยกระดับเข้าประชุม อาร์ บี ซี ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนและก็จะไม่เจรจาในระดับจังหวัดอีกต่อไปก็คือ เจ บี ซี เราจะไม่คุย เจ บี ซี แล้วเราจะไปคุยใน อาร์ บี ซี แทนส่วนข้อที่สามที่เรา ชี้แจงไปให้กับฝั่งเขมรครับก็คือมาตรการเข้มข้นพร้อมที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่ลุกล้ำอธิปไตยไทยเรารวมถึงผู้ที่ทำลายทรัพย์สินหรือว่าขโมยทรัพย์สินของรัฐบาลและผู้ที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเราด้วยอันนี้เราก็จะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดกับฝั่งของเขมรด้วยยังมีต่อเนื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เรียกว่าการสร้างรั้วอัปเดตความคืบหน้าออกมาอีกแล้วซึ่งก็แน่นอนว่าเราจะมีรั้วที่จะปิดตายเขมรแบบทันทีโดยก็เป็นโฆษกกองทัพบกของไทยเรานะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าของแนวทางการสร้างรั้วเพื่อที่จะยกระดับความมั่นคงและเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนก็เรียกว่าเป็นการสร้างรั้วถาวรในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับที่รวมระยะทางทั้งหมด ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตรแบ่งเป็นสองช่วงครับได้แก่ช่วงจุดตรวจอารันศูนย์เก้าถึงหลักเขตที่สี่สิบเก้าความยาว หกจุดห้า กิโลเมตรและก็ช่วงหลักเขต ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยความยาว สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนั้นถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องแนวเขตแดนเนื่องจากมีคลองลึกและก็คลองพรมโหดแบ่งเป็นเส้นเขตธรรมชาติที่ชัดเจนโดยก็ยังมีแผนงานที่เร่งด่วนด้วยในปีงบประมาณ สองห้าหกแปด นะครับกองทัพไทยเราจะเริ่มก่อสร้างรั้วชั่วคราวในหลักเขต ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ความยาว ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรโดยมีหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่รับผิดชอบการปรับปรุงพื้นที่และก็ก่อสร้างส่วนพื้นที่ที่ยังไม่สามารถตกลงแนวเขตแดนกันได้เนี่ยกองทัพไทยเราก็จะคงใช้การมาตรการลาดตระเวนและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมพร้อมกับการสร้างเส้นทางยุทธวิธีตลอดแนวชายแดนด้วยโดยถึงแม้ว่าจะมีความกังวลในเรื่องของการสร้างรั้วบนตลิ่งหรือว่ากลางน้ำเนี่ยแต่เรื่องนี้กองทัพของไทยเราก็ออกมาชี้แจงแล้วครับว่าจุดที่เราสร้างนั้นเป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้แล้วจึงไม่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียดินแดนบนตลิ่งแต่อย่างใดจุดประสงค์ของโครงการก็คือเสริมสร้างความมั่นคงแนวเขตชายแดนและก็ป้องกันภัยคุกคามและเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชามากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกองทัพบกอัปเดตออกมาเกี่ยวกับการสร้างรั้วตลอดแนวชายแดนนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราสร้างเสร็จเรียบร้อยนะมันจะเป็นแพทเทิร์นแรกและก็มันจะเป็นสิ่งที่โซนอื่นต้องรีบทำตามตอนนี้อาจจะยังคุยกันไม่จบแต่ว่าอนาคตต้องคุยให้จบแบบเร่งด่วนกับเขมรนะครับเพราะว่าไม่จบแบบนี้มันก็จะมีปัญหาคาราคาซังถึงแม้ว่าเขมรจะไม่ยอมก็ตามแต่ถ้าเรายึดได้เราก็ต้องสร้างไปเลยซึ่งประวัติศาสตร์มันเขียนมาให้กับผู้ชนะเท่านั้นนะครับเราไปยอมเขมรแบบนี้ทั้งที่เขมรแพ้ในสงครามนะแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้สงครามมันยังไม่จบแบบเสร็จสรรพซึ่งเขาเองก็น่าจะคิดว่าไม่ถึงกับแพ้ขนาดปราสาทตาควายเขาก็ยังยึดได้เลยมันก็เป็นแบบนี้นะครับปัญหาคาราคาซังเพราะเนื่องจากยังไม่มีฝ่ายแพ้ที่เด็ดขาดและก็ชนะที่เด็ดขาดก็เลยคุยกันยากหน่อยโดยเฉพาะในการประชุมเวทีระดับอาเซียนที่ล่าสุดนั้นเขมรไร้มารยาทอีกแล้วยกแก๊งขากสเลดใส่ตัวแทนไทยเราขณะให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากประชุมเวทีอาเซียนเสร็จสรรพเรียบร้อยโดยเหตุการณ์นี้ครับมันเกิดขึ้นณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียในขณะที่สสรังสิมันต์โรมครับในฐานะผู้แทนรัฐสภาไทยได้เข้าประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างแถลงการร่วมในเวทีระดับอาเซียนนะครับหลังจากยกร่างเสร็จอะไรเสร็จสรรพประชุมเสร็จสรรพก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่จุดพีคมันเกิดขึ้นก็คือระหว่างที่ให้สัมภาษณ์ครับกลายเป็นว่ามีกลุ่มคณะจากผู้แทนกัมพูชาเดินมาจากด้านหลังสิบกว่าคนแล้ว เมื่อเดินทางมาถึงจุดที่เราให้สัมภาษณ์นั้นก็มีการพยายามส่งเสียงรบกวนด้วยการไอหลายครั้งมากนะครับมีการขากเสลดเสียงดังใส่ไทยเราด้วยทั้งที่เราให้สัมภาษณ์อยู่นะและก็มีการยืนรวมกลุ่มกันจนกระทั่งเราสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยเขมรก็ถึงจะไป
มนุษยชนมากนักเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราอาจจะต้องเข้าไปปรับปรุงแก้ไขเหมือนกันแต่ต้องยอมรับว่านะครับเราก็พยายามมุ่งหาในเรื่องของการสร้างความร่วมมือนะครับระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศอื่นๆในภูมิภาคนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่รบกวนแบบคือมันไร้มารยาทมากๆนะครับฟังเสียงดูก็รู้เลยว่าคุณตั้งใจตั้งใจจริงๆกับการก่อกวนให้สัมภาษณ์ไทยเราพอโดนขัดขวางไปแบบโอ้โหเยอะมากเหมือนในการประชุมเวทีอาเซียน ไอ พี เอ เนี่ยก็มีการฉวยโอกาสดิสเครดิตไทยเราหลายเรื่องหลายราวเลยเราก็ตอบโต้ไปแล้วก็เบรกแบบหัวทิ่มเลยสำหรับเขมรคือพอทำแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ต่างกับประชาชนที่อยู่ในบริเวณแนวชายแดนเลยครับนี่ขนาดผู้แทนของเขานะก็ยังมีปฏิกิริยาแบบไม่น่าเคารพเลยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพภาคที่หนึ่งของเรานะครับก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพราะเขมรก็ยังไม่ถอยง่ายๆนะครับยังมีการเล่นสงครามข่าวอย่างกองทัพภาคที่สองกันบ้างนะครับมีรายงานสรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยและก็เป็นรายงานล่าสุดด้วยที่เราตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาโดยมีการตรวจพบโดรนบริเวณช่องบกหนึ่งลำครับปราสาทตาเมืองหนึ่งลำช่องสายตะกูหนึ่งลำพื้นที่ปราสาทตาควายหนึ่งลำทั้งหมดก็เป็นการตรวจพบถึงสี่ลำด้วยกันแล้วประกอบกับบริเวณพื้นที่ภูมะเขือครับเก็บอีกแล้วเจออีกแล้วกับทุ่นระเบิดที่เขมรตั้งใจวางใส่ไทยเราโดยรอบนี้พอเข้าตรวจสอบปั๊บเนี่ยก็พบว่ามีวัตถุระเบิดกับวัตถุอันตรายได้แก่กระสุนขนาด สี่สิบมิลลิเมตรจำนวนหนึ่งนัดทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู จำนวนสี่ทุ่นและก็เศษโลหะเศษตะปูขวากล้มลุกเนี่ยจำนวนมากที่เขมรได้วางเอาไว้ก็เป็นสิ่งที่เขมรถนัดอยู่แล้วแต่ว่าพื้นที่กองทัพภาคที่สองเหมือนเราจะจับไตรู้ไตของเขมรเป็นอย่างดีก็ไม่น่าห่วงแต่คงต้องเฝ้าระวังนะครับภาคสองเมื่อไหร่ก็ได้ภาคหนึ่งเขมรก็เริ่มที่จะถอยแล้วหลังจากที่เราดำเนินการขั้นเด็ดขาดทั้งกระสุนยางเอ่ยแก๊สน้ำตาเอ่ยรถจีโน่เอ่ยรถฉีดน้ำแรงดันสูงมารอบนี้เนี่ยเละเป็นโจ๊กแน่นอนหลังจากนี้ก็ต้องรออัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะมีความคืบหน้ายังไงจุดที่ห่วงที่สุดเนี่ยผมคิดว่าเป็นชนกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดมีสถานการณ์อะไรที่มันปะทุขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้แต่ว่าเราเองก็พร้อมที่จะดำเนินการทุกรูปแบบกับเขมรรอติดตามความคืบหน้ากันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย